นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สีวลีมหาเถรังวันทามิหัง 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 มหาสิวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสิวลีเถโร ลาภังเมเทถะ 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 สีวลีมหาเถรังวันทามิหัง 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 มหาสิวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสิวลีเถโร ลาภังเมเทถะ